โอ้พี่เก้าโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โอ้พี่เก้าโอ้โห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 โอ้จะตายโอ้จะตายโอ้ท่านผู้ชม โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอเค ที่สนามประลองใช่ไหมเนี่ยโอเคผม สวัสดีครับผมดีมเนี่ยผมแล้วตอนนี้เราอยู่ในซีรีส์ Lucky Block นะผมตอนนี้เราอยู่ในสนามประลองนะผมก็น่าจะรู้แหละนะว่าเราปะทะกับคนดัง100คนนะผมจะเป็นใครก็เราดูเลยครับผมโอเค จัดไปนะครับโอเคตอนนี้ผมก็เป็น ไอเตี้ยเหมือนเดิมนะผมไอแคะเหมือนเดิมนะผมโอเค เรารู้นะผมเราจะไปสู้กับใครครับผมท่านผู้ชมครับเฮ้ยนี่มันพี่เก้า MTR นี่หว่าโง่เช็ดลูนะครับแข่งกับพี่เก้า MTR ครับผมโอ้โหผมจะสู้ไหวไหมเนี่ย <coughs> โอเคนะครับก็ หลังจากคลิปที่แล้วผมที่แบบว่าไงผมสู้กับคนนู้นคนนี้ไป100คนเนี่ยคือมันรู้สึกไวไปใช่ไหมล่ะนะผมก็เลยทำให้เขาเนี่ยเลือดหนากว่าเดิมนะผม นะครับเลือดหนากว่าเดิมเลยนะครับท่านผู้ชมก็รอลุ้นนะครับว่าใครจะชนะผมหรือพี่ก้าวก็เชียร์กันได้ผมก็แฮชแท็กดรีมคุงหรือแฮชแท็กพี่ก้าวหรือเมนว่าเชียร์พี่ก้าวเชียร์พี่ดีมอย่างนี้ก็จัดไปเลยครับผมท่านผู้ชมนะครับโอเค VIP ท่านแรกนะผมก็จะเป็นโดเรมอนเหมือนเดิมแล้วก็จะเป็นโนบิตะนะครับผมแล้วก็ซูนิโอแล้วก็นารูโตะนะครับผมแล้วก็ชักกี้นะครับผมแล้วก็จะเป็นเดอะโจ๊กเกอร์นะครับผมโอเคซึ่งถ้าเกิดใครอยากให้เป็น ประมาณยังไงคือแบบว่าอยากให้นัก caster คนไหนหรือใครเนี่ยเป็น VIP ก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะผมเดี๋ยวผมจะแก้ไขเรื่องนี้ให้นะครับผมโอเคก็ ลืมบอกผมเพราะว่าสนามประลองแห่งนี้เป็นแบบว่าส่วนตัวนะครับนะครับตามนั้นเลยนะครับผมก็ดูได้เฉพาะ VIP นะครับโอเคพี่เก้า MTR ผมมี100คนเลยนะครับผมไม่เชื่อ พอดแล้วก็นับดูได้นะครับผมท่านผู้ชมนะโอเคผมโอเค โอเคนี่คืออะไรกล่องอะไรเอ่ย แจ่มเลยครับผมนี่มันคือเกาะ full เกาะ iron เลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นLucky Block Time Machine ก็ต้องขอบคุณน้องทุกคนมากๆเลยนะผมสำหรับ Lucky Block Time Machine นะผมที่น้องเขาบอกว่ายิ่งบวกมันยิ่งยังไงยิ่งไม่ดีใช่ไหมก็ต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับผมนะอันนี้ Lucky Block อะไรสักอย่างนะผมอ่านน่าจะอ่านเป็น Lucky Block Glow อะไรประมาณนี้นะครับ โอเคโอเคชึบ โอเค ชึบชึบโอเคอันนี้ Lucky Block Video Game 4อันนะครับแล้วก็ Lucky Block Astral ไม่รู้อ่านถูกอ่านผิดยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผมเพราะว่าผมไม่ค่อยเก่งเรื่องอังกฤษสักเท่าไหร่นะครับนี่เป็น Spiral Lucky Block นะครับผมอันนี้ก็จะเป็น Pink Lucky Block นะครับผมแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น Lucky Block Dark นะครับผมท่านผู้ชมแล้วเราก็จะได้อาหารมา1ชุดเลยนะผมนั่นก็คือ Pork Chop หรือหมูย่างนั่นเองครับผมก่อนอื่นกินก่อนเลยครับผมหิวมากนะครับ โอเคนะครับผมโอเคเราก็เปิดไปทีละอันเลยนะผม นะครับผมก็ก่อนอื่นเลยนะผมก่อนที่จะ ไม่ทันละนะครับผมจะมีอะไรจะเล่าให้ฟังไว้ท่านผู้ชมคือ เรื่องมันมีอย่างนี้นะครับก่อนที่ผมจะอัดคลิปเนี่ยคือ ผมมีปัญหาเรื่อง ไมค์นิดนึงนะครับมันผมใส่ sound card ไงแล้วมันเป็นอะไรไม่รู้นะครับ คือประมาณแบบว่าผมใส่ sound card แล้วผมก็ดึงออกเพราะว่าคลิปที่แล้วท่านผู้ชมได้มาดูไหมที่ผมสู้กับพี่แป้งซีบิงอะครับนะ แล้วทีนี้ก็ เสียงมันดังใช่ไหมล่ะผมก็เลยโอเคเอาถอด sound card ออกแล้วกันนะครับผมคือ เอาไว้จำเป็นก่อนแล้วค่อยใช้นะคือเอาง่ายคือซื้อมานี่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับท่านผู้ชมคือมันเปลืองมากนะครับ นะครับผมก็โอเคก็เก็บไปก่อนไว้ตอนใช้ก็ค่อยนี่แล้วกันนะครับแต่มันคือมันไม่จำเป็นจริงๆอะนะครับนะเพราะว่าเสียงไมค์ตอนนี้ก็คือชัดมากอยู่แล้วสำหรับผมนะคือมันก็ชัดแล้วอะนะครับคือจะเอาอะไรอีกอะนะครับ โอเค อันนี้โอเคเอาทิ้งก่อนแล้วกันนะครับแล้วคือแล้วผมเสียตังค์เพิ่มอีกเว้ยคือผมซื้อสายจอเป็น สายจอเข้าอีกแบบนึงคือถ้าคือผมพูดไปน้องๆน้องๆก็ไม่เข้าใจหรอกนะถ้าเกิด ใครที่แบบว่ารู้เรื่องคอมจริงๆนั่นก็คือเปิด ประมาณยังไงผมซื้อสาย VGA ไง แล้วหน้าจอเก่ามันเป็นหน้าจอเก่าผมครับนะแล้วหน้าจอเก่าเป็น VGA นะครับ แล้วทีนี้เป็น VGA นั่นแหละครับผมก็เลย ตามหายากมากผมสาย VGA ที่แบบว่ามี HDMI เชื่อมนะผมแล้วทีนี้ผมไปเปิดเจอนี่มาไปเปิด Lazada ครับแล้วเจอมามันใช้ได้หรือเปล่าอะไรอย่างงี้โอเคงั้นเดี๋ยวผมจะลองดูแล้วกันเนาะ พอทีนี้ซื้อมาปุ๊บ นั่นแหละครับความบรรลัยจึงมันเกิดแล้วผมมันเสียบแล้วมันไม่ติดอะไรเลยครับผมท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมจะลองไปถามพ่อผมอีกทีนะครับผมพ่อผมก็พอที่จะรู้เรื่องนี้อยู่นะครับนะ โอเคนะครับ อันนี้ไว้ทำอะไรเอ่ยผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับ อ๋อผมพอจะรู้แล้วน่าจะเป็นแบบยังไงอะเห็นLucky Block อันเก่าอะนะครับน้องเขาบอกว่ามันเอาไป craft ได้พวกแบบที่มันมี gem นี่นั่นนะครับ โอเคชึบ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ super unlucky potion โอเคเดี๋ยวค่อยไปปาใส่พี่ก้าวเนาะโอเคเฮ้ยจุ๊บปุ๊บผมทิ้งไปเลยดีกว่านะครับผมอ่ะ โอเค จะได้ดูไม่โกงเกินไปนะครับผม ว้าว โอ้ว้าวอะไร starry box คืออะไรอ่ะท่านผู้ชมไม่รู้อ่ะอันนี้อะไรใบอะไรอ่ะเดี๋ยวขออ่านก่อนนะ อะไรเอ่ย ไม่รู้เรื่องเลย เช็ด อ้าวกำยืนไปแล้ว มันคืออะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับเก็บไปก่อนถ้าน้องรู้ก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะผมนะ โอเค นี่ผมเนี่ยผมตกใจตรงนี้ผมไม่มีทองอย่างนี้เลยอ่ะโคตรดีอ่ะนะครับนะอ้าวเดี๋ยววะเอ้ามันไม่ใช่อย่างนั้นเหรอโอ้โหโคตรให้ความหวังมันเป็นฟูอะไรสักอย่างเลยครับผมไม่เข้าใจเหมือนกัน นี่มันให้ความหวังผมมาก <laughs> เอ้ยมันค้างอย่างนี้มันคือจังใส ฮะ เฮ้ย มันคืออะไรอ่ะเฮ้ยเบอร์เกอร์ไอยา mini chest โอ้โห Rubik cube Rubik cube แล้วก็ mini cake โอ้โหดูน่ารักดีนะท่านผู้ชม แต่มันกินไม่ได้ เฮ้ย มันเอาไว้เล่นเฉยๆเหรอโอ้ motherfucker อ๋อ โอเคครับผมท่านผู้ชมอันต่อไปเลยโอ้โหได้กล่องมาอีกแล้วนะผม อะไรอีกเนี่ยนะผมเริ่มคิดอ๋อแบบว่ายังไงอะเริ่มคิดก็คือแบบว่ามีดอกไม้มีคุกกี้มีเค้กขนมหวานแบบว่าหมดในความรักนะครับผมอันนี้อ้าวเฮียกูเชี่ยกูโยน <laughs> ผมโยนอันนี้ไปแล้วอ่ะนะครับผมโยนใบนั้นไปแล้วก็ต้องขออภัยกับคำหยาบนะครับผมเฮ้ยอะไรเนี่ย flameless อะไรเนี่ย flameless อะไรเอ่ย flameless อะไร made boots แต่ก็จะว่าน่าจะได้อยู่นะโอเคป้ามาอ๋อกันไฟเฉยๆนะครับท่านผู้ชมโอเค อารากี้เหรอโอ้อารากี้ก็มันยิงไม่ได้อยู่แล้วเนี่ยผมคลิกขวานะเนี่ย มันไม่ได้จริงๆนะครับผมบางทีคอมเมนต์มาด่าผมว่ามันคือมันไม่ได้จริงๆนะครับท่านผู้ชมนะเอ้ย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  no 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 ข้าต้องการดาบเจ้า ใช่ดาบไหมนั่นอ่ะเออตาย <laughs> ไม่ใช่ดาบอะครับแต่นะก็นะ ผมก็สู้เขาไม่ไหวอยู่ดีแหละนะ โอเคโอเค โอ้ยเมื่อไหร่มันจะตายวะเนี่ยผมแพ้เลยอ่ะปล่อยไว้ก่อนแล้วกัน เอาผมได้อะไรมาเอ้า ผมได้ อ่ะนี่ไงผมรู้แล้วจะแก้ไขยังไงมันดี ลงมา ชึบ ไม่ตาย เฮ้ยจับ ยังดิ้นรนยังดิ้นรนยังจะสู้โอ้โหพอเลย <laughs> พอเลยเฮ้ยตายแล้วเหรอโอ้นึกว่าจะตายเฮ้ยอะไรมันคืออะไรอะวิดีโอเกมบอกนี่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 เอาไปซี่เอาไปซี่ให้ผู้ชมนี่ดูดูดู เอาไปเอาซะเอาไปซะเอาไปซะเอาไปซะนี่เจ็บไหมล่ะเจ็บไหมล่ะนายฮะเฮ้ยอะไรอะ ลองใส่ก่อนครับท่านผู้ชมชึบ เดี๋ยวนะผมไปเดินแล้วไปได้ไอ้พวกนี้อีกโอ้ตาย เฮ้ยอ่ะยังมีดาบนี่อยู่ท่านผู้ชมผมลืมโอเคมามามา มา เอื้อไม่ไหวจริงจริงเนอะ คนละชั้นเลยนะครับ โอเค โอเคโอเคเดี๋ยวผมขอเคลียร์ของไอ้พวกนี้ก่อนนะครับอย่างเช่นไอ้พวกนี้มันคืออะไรวะมันคือขนแกะวะครับนะแต่มันรวมกันไม่ได้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ นี่มันคือเรดิโอผมทิ้งไปนะครับเก็บไปนะครับผมไม่เชิงไม่ทิ้งเก็บไป นะครับ สไตลี่บ็อกเก็บไปนะครับผมโอเคเปิดอันต่อไปเลยนะครับผมปุ๊บจึ๊บจึ๊บเฮ้ย วิดีโอเกมเจมเนี่ยผมคือถ้าเกิดผมมีกล่องโต๊ะคราฟเนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากผมนี่คือ อะไร อะไรระวังระวังที่ช็อกโกแลตระวังมันคือช็อกโกแลต ไอ้ยะเฮ้ย โอ้โห ผมเห็นอย่างนี้เนี่ยผมนึกว่าเป็นดาบกากๆแล้วผู้ชมโอ้โห ของจริงว่ะนะ เนี่ยเราใส่นี่ไปกันดีกว่านะครับผม โคตรจริงของโคตรจริงนะครับนี่เปิดเลยนี่ไง เจมปะไม่เจมอ่ะจะลองดูดิมันใช้ได้หรือเปล่าไม่ได้นะครับผมโอเคไว้ก่อนลุงนะไว้ก่อนนะลุงจ๋า โอเคครับผมท่านผู้ชม ไอ้ผมยังไม่ตั้งแต่ที่ผมเล่นซีรีส์มาผมยังไม่เคยเปิด lucky block นี้เลยนะครับผมก็มาลองกันเลย ได้ลูกธนูครับผม โอเคครับผมท่านผู้ชม เฮ้ย ขวานเอามาทำอะไรไม่รู้เฮ้ย เอามาไว้ก่อนนะครับ ท่านระเบิดเอามาทำอะไรวะ เอามาทำอะไรวะ โอเคเอ้ยมันคืออะไรอะท่านผู้ชม crystal gem โอ้โหมีแต่ผมรู้สึกเจอแต่ gem อย่างเดียวเอ้ยอุ้ย โอ้โหตายยากด้วย นี่เอ้ยอย่าตก <laughs> ตกไปแล้วตื้อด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 ื้ออุ้ย sword ดาโก้ sword 2,000อันนี้ 30,000ไอ้นี่30,000นะท่านผู้ชม อันนี้ต้องไม่เกาะโอ้โห วัวหน้าโง่ไอ้วัวหน้าโง่หวีเดี๋ยวผมต้องไปการผมต้องการที่จะหาไอ้พวก ยังไงอะไม้อะนะ เพื่อจะได้ ยังไงอะ จะได้ไปคราฟไม่มีงั้นผมขออนุญาตกราบเลยแล้วกันนะครับผมต้องการที่จะ ยังไงอะ ได้เศษเกาะคราฟมานะครับผมเกาะไม่ใช่เกาะสิทุยได้นี่มานะผมได้โต๊ะคราฟมาผมก็พอใจแล้วนะครับ เอาไม้เซตหนึ่งไปเลยกันนะครับท่านผู้ชมผมถือว่าผมขอนะ โอเคชึบโอเค โอเคผมได้ไม้มาหนึ่งชุดแล้วเย้ โอเคปลามาโอเคปั๊บปั๊บปั๊บนี่ไงเอาสิคราวนี้ได้เกาะเจมมาแล้วเว้ยเกาะนี่ไงเกาะอันนี้มันคืออะไรลองดูสิ นี่ท่านผู้ชมโอ้ โห โอ้โหโอ้โห โอ้โหจัดเกาะมาเลยผมท่านผู้ชมนะ โอ้ยโคตร OP อะนะท่านผู้ชม หมวกมาหมวกอ้าวเดี๋ยวนี่มันไม่ได้เหรอเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยนาย ไม่ได้จริงดิ อ้าวทีนี้ดันได้เกาะเฉย ทำไมไม่ได้หมวกวะครับ นี่ผมงง รองเท้าโอ้ยเป็นกระโปรงอีบ้าใช่ป่ะนั่นน่ะ พอผมใส่มันเป็นแบบ บาเรียไงไม่รู้อะครับนะท่านผู้ชม ผมก็ไว้ค่อยแล้วกันนะ ผมก็ไม่ค่อยรู้มาก รองเท้า God Boot God Boot มันจะเป็นยังไงวะครับ นี่มันมีอะไรเต็มหน้าผมเลยเนี่ยนะแล้วผมเลยไม่ค่อยอยากได้วะนะมันรู้สึกรกตาแล้วผมกลัวท่านผู้ชมแบบว่า แบบว่าเฮ้ยมันรำคาญตาว่ะอะไรอย่างงี้ผมเพื่อท่านผู้ชมผมทำได้หมดนะครับผม อันนี้มันคืออะไรวะ crystal gem ผมไม่ต้องการดาบนี่นั่นแล้วนะผมขอให้มีไอ้พวกนี้ก็พอแล้ว นะครับเดี๋ยวผมทำอันนี้ เฮ้ยผมน่ารำคาญในพวกนี้ โอ้ย โอ้ย รำคาญจริงๆ รำคาญจริงๆโอเคมันบังหน้าอย่างนี้ผมก็ไม่เอาแล้วนะครับเราเทเลยนะครับท่านผู้ชม แต่ผมต้องการเกราะ เหล็กอีกรองเท้าเกราะนะครับผม โอเคผมขอเก็บไอ้พวกนี้ไปนะครับผมนี่น่าจะของดี โอเคครับผมท่านผู้ชม อันนี้นี่เก็บไปเลยแล้วกันนะ อันนี้เหรอ ดาโก้บูทไม่ค่อยดีมั้งนี่น่าจะโอเคกว่าอันนี้นะ ผมเกือบไอ้นี่แล้วนะครับ โอเคขวานี่ก็ ซิลทัดอันนี้นี่นั่นผมก็ไม่เอาอะครับนะมันไม่เกี่ยวอะไรกับการสู้แล้วนะท่านผู้ชมครับ โอเคธนูเอ้ยรอบที่แล้วนี่เรามีธนูแต่เราไม่มีลูกธนูรอบนี้มีธนูใช่ นะเดี๋ยวก็ตบเดาเลย นะครับ นี่ครับผมท่านผู้ชมตีทีเดียวตายผมบอกได้แค่นั้นนะครับสองอันนี้นะโคตรโหดอะบอกเลยนะครับท่านผู้ชม นี่นะผมได้เวลาประลองแล้วนะผมดรีมคุงกับ ดิมคุงกับดิมคุงกับดิมคุงกับพี่เก้า MTR นะครับผม โอเคเอ้ยเดี๋ยวนะผมจะไม่แบบว่าขุดไปเข้าเลยนะผมจะแบบว่าเป็นบันไดแล้วแบบยังไงสปริงเข้าไปอะนะครับเขาจะเข้าสปริงไหมท่านผู้ชมนะครับโอเคเราลงสนามประลองเลยนะผมท่านผู้ชม ดูดาบด้วยดูดาบด้วยท่านผู้ชมนี่เป็นไงดูไอ้แค่ดิครับท่านผู้ชมเป็นไงไอ้แค่โคตรโหดอะนะครับ ขอกินก่อนแล้วกันนะครับผมรู้สึกจะมืดแล้วใช่ไหม ค่ำคืนนี้นะครับผมค่ำคืนนี้ยังมีดวงดาวเราเล่นเราเล่นทุยบ้านะครับ โอ้โห อย่าให้เขาเห็น โอเค ชึบ ชึบ ชึบชึบเขาเห็นผมละโอเคท่านผู้ชมถ้าเกิดอยากให้ผม สู้แล้วก็3 2เอ้ย <laughs> เฮ้ยจึ๊บ มันคือจังใสวะ มันคือ อีหยัง มันคือผู้ใช่มันคือผู้ โอเคผมถ้าเกิด ใครอยากให้ผมสู้กับพี่เก้าใครอยากให้ผมสู้กับพี่เก้า MTR 100 คนนะผมก็ ไปดูเลยผม3 2 1ฮึจึ๊บโอ้พี่เก้าโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โอ้พี่เก้าโอ้โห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 โอ้จะตายโอ้จะตายโอ้ท่านผู้ชม โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหอุ้ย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 ผมโดนลุงท่านผู้ชมโอ้โหโอ้ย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 ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่โอ้พี่เก้าพี่เก้าโอ้โหโอ้โอ้ no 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย100 คน เฮ้ยเหลืออีก2 คนนะท่านผู้ชมครับ มันคือช็อกโกแลตดาบนี้มันคือช็อกโกแลตจริงๆนะเฟ้ยพี่เก้า เอางี้เอางี้เอางี้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพี่เก้าอย่าพึ่งอย่าพึ่งเอางี้เอางี้เอาอย่างงี้เดี๋ยว อ่ะโอเคนะท่านผู้ชมเพื่อที่จะเดี๋ยวมีน้องท่านผู้ชมเดี๋ยวทางบ้านเดี๋ยวน้องบอกว่าพี่โกงไปหรือเปล่าอ่ะ เดี๋ยวพี่ถอดเกราะให้เลยแล้วกันนะครับ อ่ะถอดเกราะให้หมดเลยอ่ะจะลองดูผมอยากลองดูว่าอีก2คนเนี่ยผมจะสู้ได้ไหม <laughs> นะครับแต่ดาบหัวขนาดนี้ก็น่าจะสู้ได้แล้วแหละนะผม3 2 1เฮ้ยจุ๊บปุ๊บเฮ้ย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 ผมตาย <laughs> ผมตายนะครับก็นะ พี่เก้า ผมสู้กับพี่เก้าไม่ได้ผมถ้าเกิดพี่เก้ามี2คนอ้าว พี่ผมหายอ่ะ หายได้ไงฟ้า เอ้ยยังเหลืออีกเหรอเดี๋ยวพี่จัดให้เดี๋ยวพี่จัดให้นะ โอเคได้คือผมแพ้แบบว่ามี2คนแล้วเกาะแบบอันนี้หมดเลยไงประเด็นแล้วเรื่องผมมีอยู่ครึ่งหลอดคิดดูท่านผู้ชมนะ โอเคมาเดี๋ยวผมจะล่อให้เขามาลุมก่อนโอเค3 2 1จึ๊บจึ๊บเป็นไง <laughs> เป็นไงถ้าผมได้สวนผมก็สวนได้เลยอะท่านผู้ชมนะเอาจริงๆนะครับผมโอเคผมท่านผู้ชมนะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ผมอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับดรีมคุงกันด้วยนะครับผมถ้าเกิดชอบคลิปนี้ผมก็กดไลค์ถึง200 ไลค์เลยนะผมเดี๋ยวผมจะมาทำอีกนะผมโอเคสำหรับคลิปนี้ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยผมจะ 20,000 sub แล้วเย้นะครับผม ก็อย่าลืม กดแชร์กันด้วยนะผมโอเคสำหรับคลิปนี้ดรีมคุงก็ต้องขอตัวไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับผมบ๊ายบายนะครับอี
Once I was 7 years old, my mama told me, go make yourself some friends or you'll be lonely. Once I was 7 years old. It was a